สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเนื้อเรื่องหลักของ Blue Archive Vol ที่ 1 บทที่ 2 ตอนที่ 11 นะครับ เอาละลุย ตอนที่ 11 การต่อสู้ที่ได้พ่ายแพ้ ท่านหัวหน้ากรรมการ คือว่านี่น่ะ จะให้เขียนไปจนถึงเมื่อไหร่กันคะ ตอนนี้เพิ่งได้ประมาณ 200 แผ่นเองไม่ใช่เหรอ ไม่ได้บอกเหรอว่าให้เขียน 1,000 แผ่นน่ะ <laughs> นั่นน่ะคือว่าการที่ให้สำนึกผิดขนาดนั้นนะมัน ขยับมือให้มันมากกว่าปากด้วย <laughs> จะพยายามค่ะ จะว่าไปแล้ว คนที่ชื่อโฮชิโนะจากอาบิโดสคนนั้นนะคะ เป็นคนรู้จักงั้นเหรอคะ ไม่ใช่ จริงๆก็เพิ่งจะเคยเจอครั้งแรกนั่นแหละ งั้นหรอกเหรอคะ เพราะคุยกันอย่างกับว่ารู้จักกันดีนะคะ ทากานาชิ โฮชิโนะ ถูกเรียกว่าอัจฉริยะ เป็นอีลิสตัวจริงเลยล่ะ จากการวิเคราะห์ของชมรมข่าวกรองเมื่อ 2 ปีก่อนน่ะ ก็โดนจัดอยู่ในลิสต์ที่เป็นหนึ่งในภัยคุกคามต่อเกเฮน่าเลย อะไรกันนะคะ ทั้งที่ไม่เห็นจะรู้สึกเป็นแบบนั้นเลย ต้องบอกว่าบรรยากาศส่วนใหญ่มันเป็นแบบบรรยากาศแบบเอื้อระเหยนะคะ อาโกะจะตัดสินคนจากภายนอกไม่ได้นะ แต่ว่าก็จริงอยู่ที่บรรยากาศมันต่างจากเมื่อ2 ปีก่อนมากเลย เดิมทีก็เป็นพวกที่ใช้กลยุทธ์แบบสายจู่โจมเลยล่ะ เป็นพวกเป็นชนิดที่ค่อนข้างจะชอบการต่อสู้และความรุนแรง ถึงจะประทับใจในไหวพริบก็เถอะ เอาเถอะ เรื่องนั้นน่ะเอาไว้ก่อน ตอนนั้นถ้ายังสู้ต่อไปแล้วก็ คณะกรรมการรักษากฎระเบียบวินัยมากกว่าครึ่งต้องหมดสภาพต่อสู้แน่นอน อาโกะ เป็นการตัดสินใจที่เร็วไปของเธอนะ ยิ่งกว่านั้น ที่นั่นน่ะ ชาเล่เองก็อยู่ด้วย ความเสียหายอาจจะรุนแรงมากกว่าที่คิดไว้ก็ได้ ก็ได้ทำการวิเคราะห์กำลังรบอย่างดีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าข้อมูลมัน ก็ เพราะมันกระทันหันนะ รายงานการเคลื่อนไหวก็ขาดไปกลางคันด้วย ยังไงก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กด้วยสิ พวกชมรมข่าวกรองเอง ระหว่างที่กำลังหาข้อมูลอยู่ก็คงจะไม่มองว่าเป็นภัยคุกคาม ก็เลยเลิกหาข้อมูลไปกลางคัน ถ้าอยากรู้รายละเอียดแล้วก็ลองไปหาเอกสารสมัยก่อนของชมรมข่าวกรองดู ได้ภาพปกแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การที่ทาคานาชิโฮชิโนะยังไม่ออกจากอาบิโดสและยังอยู่ที่อาบิโดสเนี่ย ทำไมกัน เจ้าหนี้ของอาบิโดส director ของ ถ้าจะให้แนะนำแบบถูกต้องแม่นยำแล้วก็ เป็น director ของ Kaiser Corporation Kaiser Loan แล้วก็ Kaiser Construction ด้วย และตอนนี้ ก็กำลังทำหน้าที่เป็น ตัวแทนกรรมการบริหารของ Kaiser PMC อยู่ เรื่องนั้นน่ะจะยังไงก็ช่างเถอะ ที่สำคัญน่ะคือการที่นายเป็นหัวโจกในการมาหลอกลวง และมาขูดรีดอาบิโดส โห ใช่แล้ว คนร้ายที่ส่งพวกกิมหมวกกันน็อก กับร้านรับจ้างสารพัดมา และทำให้พวกฉันต้องทุกข์ทรมานจนถึงตอนนี้เนี่ย มันเป็นนายไม่ใช่หรือไง หืม เป็นเพราะนาย พวกฉันน่ะ อาบิโดสน่ะ ยาเลยยาเลย <laughs> คำพูดแรกที่พูดออกมาน่ะคืออันนั้นเองเหรอ บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนบุคคล ตามใจชอบ โจมตีพนักงาน PMC ที่ซื่อสัตย์ของพวกเรา แล้วก็มาทำลายสิ่งก่อสร้างทยับเยินแบบนี้อีก <laughs> น่าสนใจดีนี่ แต่ว่านะ ควรจะระวังวิธีพูดแบบนั้นไว้ดีกว่า ที่นี่น่ะ เป็นสถานที่ที่ไคเซอร์ PMC ทำธุรกิจ แบบถูกต้องตามกฎหมาย อย่างแรกพวกเธอควรจะเข้าใจนะว่า ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นแบบผิดกฎหมายนะ มันถือไพ่เหนือกว่า งั้นกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ที่ดินในเขตการปกครองตนเองของอาบิโดสงั้นเหรอ ก็จริงอยู่นะที่ซื้อไปนะ แล้วมันยังไงล่ะ ทุกอย่างเป็นการซื้อขายแบบถูกต้องตามกฎหมาย บันทึกการซื้อขายทั้งหมดเองก็มี หยุดใช้วิธีพูดที่ราวกับว่า พวกฉันกำลังทำเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่ได้ไหม คงไม่ได้อุตส่าห์มาที่นี่ เพื่อที่จะมากวนกันหรอกนะ ที่มาที่นี่ก็เพราะ ติดใจว่าพวกฉันทำอะไรที่นี่ ทำไมถึงได้ซื้อที่ดินของอาบิดอส อยากรู้เหตุผลนั่นสินะ ถ้างั้นก็จะบอกให้ก็ได้ พวกเราน่ะ กำลังตามหา ขุมสมบัติขุมทรัพย์ที่ถูกฝังที่ไหนสักที่ในอาบิดอสอยู่ยังไงล่ะ ไอ้เรื่องที่พูดพล่อยๆแบบนั้นจะไปเชื่อได้ยังไง นั่นก็ใช่ แต่สมมุติว่าถ้ามันเป็นแบบนั้น มันก็จะอธิบายเกี่ยวกับกองกำลัง PMC นี่ไม่ได้นะ กองกำลังนี้น่ะ มีไว้เพื่อจะยึดครองเขตการปกครองของตนเองของอาบิดอสของพวกเราด้วยกำลังทหาร ไม่ใช่หรือไง รถถัง100 คัน ทหารที่ถูกคัดเลือกอีกหลายร้อยนาย กระสุนดินปืนอีกหลายร้อยตัน กับอีกแค่โรงเรียนที่มีนักเรียนแค่5 คน คิดว่ามันต้องเตรียมไว้ขนาดนั้นเลยหรือไง ก็จริงนะ ฉันไม่ได้ล้อเล่น นี่ก็แค่เตรียมไว้เพื่อเวลาที่มีกลุ่มคนที่มาเกะกะตอนกำลังหาสมบัติ มันก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้เตรียมไว้เพื่อพวกเธอซะหน่อย ระดับอย่างพวกเธอน่ะ ไม่ว่าตอนไหนก็จัดการได้อยู่แล้ว อย่างเช่น แบบนี้นะ ฉันเอง ใช่แล้ว เดินหน้าต่อเลย อะไรอะอยู่ๆก็โทรศัพท์ แล้วไอ้เดินหน้าต่อนี้มันอะไร น่าเสียดายที่ต้องแจ้งให้ทราบ ดูเหมือนว่าไม่ว่ายังไงก็ดูท่าว่า ความน่าเชื่อถือเครดิตของโรงเรียนพวกเธอน่ะจะตกฮวบแล้วล่ะ ทางนี้คือไคเซอร์โลนครับ อันนี้หมายถึงชื่อบริษัทนะครับ ณ ขณะนี้ ได้ประเมินว่าเครดิตของอาบิโดสตกไปอยู่ใน rank ต่ำสุดแล้วครับ ทำให้ดอกเบี้ยสูงขึ้นอีก 3,000% แล้วก็ดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนหน้า จะต้องใช้เป็นเงินจำนวน 91,300,000 เยนครับ มากกว่าเดิมประมาณ 10 เท่า อะไรกันเนี่ย ถ้าอย่างนั้นขอความกรุณา ชำระภายในวันในเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ คะเดี๋ยวก่อน กระทันหันแบบนั้น ทำไมล่ะ 90 ล้าน มันถือไพ่เหนือกว่าอย่างกันนะ <laughs> เท่านี้ก็เข้าใจแล้วสินะ เรื่องที่ว่าพวกเธออยู่ในกำมือของฉันน่ะ โกหกใช่ไหม นี่พูดจริงเหรอ อ่าจริง แต่แบบนี้มันก็ขาดความสนุกไปสินะ นั่นสินะ เอาเป็นว่า จะขอรับเงินค้ำประกันของหนี้900 ล้านเยนไว้แล้วกัน ภายใน1 สัปดาห์นี้ เอาเงินจำนวน300 ล้านเยน มาให้ที่ไคเซอร์โลนของพวกฉัน ด้วย หน้าเลือดชิบหาย มันต้องมีการพิสูจน์นะ ว่าสามารถใช้หนี้คืนได้ด้วยอัตราดอกเบี้ยนี้นะ อะไรกัน ต้องเตรียมเงินขนาดนั้น ทั้งที่ตอนนี้แค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็เต็มกลืนแล้ว ถ้างั้น ยอมแพ้เรื่องโรงเรียน ยอมแพ้เรื่องโรงเรียน แล้วจากไปซะเป็นยังไงล่ะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ คือตอนนี้เรายังหาเหตุผลที่จะว่าดีอ่ะ มันไม่ได้ปู background ของอาบิโดสไว้อะว่า ทำไมเราต้องรักษาโรงเรียนนี้ไว้ขนาดนี้ด้วย คือตอนนี้เราไม่รู้ background อะไรของโรงเรียนอาบิโดสเลยไง จะลาออกด้วยตนเอง หรือย้ายโรงเรียนก็ได้ นั่นน่ะคงจะเป็นการแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยล่ะ เดิมที นี่มันก็ไม่ใช่หนี้ของพวกเธอด้วย มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่รักษาโรงเรียนไว้ ดูกันต่อไปมันยังไม่เฉลย เงินนี่นะควรจะเป็นหน้าที่ของโรงเรียน มันไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเธอต้องมาแบกรับมัน ไม่ใช่หรือไง เรื่องนั้นน่ะ จะไปทำได้ยังไงกันคะ ใช่แล้ว เพราะมันเป็นโรงเรียนของพวกเรา จะทอดทิ้งไปได้ยังไงกัน อาบิโดสน่ะ คือโรงเรียนของพวกเรา และก็เมืองของพวกเรา ถ้างั้นจะทำยังไงล่ะ มีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้หรือไง ทุกคนกลับกันเถอะ รุ่นพี่โฮชิโนะ ถึงจะพูดเถียงกันไปมากกว่านี้ ก็ไม่มีความหมาย เป็นได้แค่ของเล่นเท่านั้นแหละ โห ท่านรองประธานนักเรียน สมแล้วล่ะนะ เธอเนี่ยดูท่าทางจะฉลาดจริงๆ นึกออกละ คนที่อยู่กับเธอที่ ดูเป็นคนที่ฉลาด เรื่องของประธานนักเรียนที่บ้านั่นน่ะ ถ้างั้น เกี่ยวกับเรื่องของเงินมัดจำกับการใช้หนี้ตั้งแต่เดือนหน้า ก็ฝากด้วยนะ คุณลูกค้า <laughs> แต่เห็นด้วยอย่างนะ ไอ้ไคเซอร์นี่มันเลวจริงๆอะ ยังไงก็ต้องโดนกำจัด ขูดเลือดขูดเนื้อมาก อะไรเนี่ย มาได้จังหวะพอดีเลย เอาล่ะ นำทางคุณลูกค้าไปที่ทางออกที เอาแล้วก็จบมาแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ